เสื้อตัวนี้ จะมีย้วย ที่คอเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น มันจะเป็นสไบเฉียง เราจับมาขึ้นหุ่นกันก่อน ตอนนี้เอาเข็มหมุดกัดเอาไว้ กัดเอาไว้ ตรงนี้จะ ตรงนี้คือเวลาใส่แขนนะคะ เวลาใส่แขนก็จะอยู่อย่างนี้ ก็กัดเข็มหมุดเอาไว้ กัดไว้ที่หุ่นก่อนไม่ให้มันหล่น เพื่อที่จะดูว่าเราต้องการ ให้มันปิดแขนเนี่ยเท่าไหร่ เนี่ยนะ อันนี้หัวไหล่ใช่ไหม เวลา ถ้าต้องการปิดสิบนิ้วเนี่ยก็จะพอดีเลยสิบนิ้ว นะคะ แล้วก็ อันนี้ข้างหลัง มืดหน่อยนะ เพราะว่าผ้ามันดำ แล้วย้วยเนี่ยเขาจะเป็น อันนี้ ซ้อนผ้าชีฟองข้างล่าง อันนี้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่ว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยจะคุม จะคุมแขน ฝั่งนี้จะยาวกว่า แล้วเราก็เอามาขึ้นหุ่น ถ้ามันเยอะไปมันจะดู ฮารูฮาราเกินไปไง เราก็ต้องเอามาขึ้นหุ่นแล้วก็เจียน ตรงเนี้ยยาวพอละ แต่ตรงนี้เยอะไป เยอะไปเราก็เจียนออก มันทำให้ดูหนา ตัดออกไปจะ จะดูไม่ จะดูไม่ ไม่ฟู่ฟ้าเกินไป อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเยอะ อันนี้เยอะใช่ไหมคะ เยอะแล้วก็เจียนออก โดยที่ความยาวตรงเนี้ย คงเอาไว้ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้ปิดแขน แล้วก็เริ่มจากตรงนี้เลย ช่วงนี้บ่าหลังใช่ไหมคะ ก็เริ่มจากบ่าหลังเลย แล้วก็เจียนให้ขึ้นไป มอง มองด้วยลักษณะที่ว่าเส้นตรงเนี้ยให้มันทะแยงขึ้นไป ในการตัดนะ ไม่หนาละ เมื่อกี้หนาไป เมื่อกี้ยาวมาจากครึ่งหลังละ หลังอยู่ตรงนี้ไง เอวล่างอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวชั้นในเราก็เอาออก ตรงนี้เป็นช่วงหน้าอก อันนี้เราต้องการให้ปิดแขน ตรงนี้เราก็คงไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เจียน เจียนช่วงนี้ เวลานี้ตัดเนี่ย มั่นใจไปเลยค่ะ ไม่ต้องระแวง โอเคนะคะ เดี๋ยวเสร็จเป็นตัวแล้ว ถ้ามีโอกาสลงรูปก็จะลงค่ะ